ลอนผมตามฮงแฮอินในเรื่อง Queen of Tears
ก็คือคุ้มจริงอะไรจริง เพราะว่าคุณภาพเนี่ยหลักหมื่นในราคาหลักพัน
เอาจริงทุกคนเราเกิดมา25 ปี คือเราเป็นคนที่ไม่ชอบม้วนผมเลย แบบเคยม้วนแล้วผมมันมีกลิ่นไหม้ออกมา ก็รู้สึกว่าเออไม่ชอบหลังจากนั้นก็จะเป็นหนีบตรงแบบนี้มาตลอด จนมาวันเนี้ยที่แบบโดนเพื่อนทักบ่อยมากว่าเปลี่ยนทรงผมบ้างเหอะ คือทำอะไรก็ได้ลอนผมก็ได้ถักเปียมัดผมก็ได้แบบทำบ้างเหอะ ก็เลยคิดว่าแบบเอองั้นเดี๋ยวแบบมาฝึกม้วนผมดีไหม
ซึ่งฝึกลอนครั้งแรกก็คือได้ลอนแบบนี้เลยคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปมากๆ
อันนี้คือลอนที่ทุกคนเห็นอะเป็นลอนที่แบบว่าทำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นแล้วแบบอยู่ทรงเนี้ยทั้งวันเลย ก็คือได้มาเป็นของแบรนด์นี้นะคะของ Create Ion รู้สึกว่าแบบใช้ง่าย แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ม้วนผมบ่อย แต่ใช้ครั้งแรกก็คือได้ลอนแบบในรูปเลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่แกนขนาด 32 นะ เกรู้สึกว่าเออขนาดเนี้ยแหละที่มันทำให้แบบผมเราแบบได้ลอนอยู่ทั้งวันจะลอนคลายลอนเด้งมันสามารถ manage ได้หมด รู้จักอันเนี้ยเพราะแบบเหมือนเห็นว่ามันขายดีมากๆในญี่ปุ่น แล้วแบบเพื่อนก็จะเป็นสายป้ายยาของญี่ปุ่นก็คือได้มาเป็นตัวนี้ มีตัวอันนี้ไว้รองความร้อนก็สามารถตั้งบนโต๊ะได้เลย
ขอเล่าย้อนตอนใช้ครั้งแรกนะ คือด้วยความแกนมันเป็นไทเทเนียมใช่ไหมทุกคน พอม้วนออกมาลอนมันจะดูเงาดูเด้ง
ตัวลอนคือดูแน่นแล้วผมมันดูอิ่มน้ำแบบงงมาก
แล้วก็อีกตัวที่ทำให้ว้าวและตัดสินใจซื้อคือเทคโนโลยี Ion Solution อันนี้ช่วยรักษาสมดุลน้ำในผมให้ผมไม่แห้งเสียเลยทุกคน
อัน
แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็น Dual Ceramic Heater
มีแผ่น
ความร้อน 2 ชั้นก็จะทำให้ร้อนไวมากๆได้ตั้งแต่
ปรับระดับ
120 จนถึง 210 องศาเลยแต่ติดใจตัวนี้ก็ตั้งใจว่าจะพกไปทุกทริปเลย
ตั้ง
เพราะว่าใช้งานง่ายแล้วก็ใช้งานได้ทั่วโลกเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลยซึ่งเล็บนะคะก็จะเป็นทรงผมของฮงแฮอินเพื่อนๆว่าเหมือนกันไหมคอมเมนต์ไว้ได้เลยหน้ามารอเจอกับคลิปลอนผมไปสิงคโปร์ได้เลย
ลอน ซึ่ง เพื่อน คลิป